สวัสดีตอนเช้าที่บ้านผาตูค่ะ
แล้วพี่สิทธิ์กับพี่โออะ
เยี่ยมมากสวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่พิมพ์ลุงนวยมีอะไรบ้าง
อ่าเช้านี้ งามๆ
อันนี้คือผัดอะไรคะผัดผัก
ผัดผักใส่หมูน้ำค้าง
แกงหน่อ
อืมแล้วลาบล่ะ
ลาบ
ลาบ
หมู
โอ้หอมเด็ดเป็นอะไรก็ไม่รู้ไหนชิมหน่อยน่ากินจังเลยอ่ะ
เช้านี้ที่บ้านผาตู
ว้ายนี่นี่นี่ไข่เจียวอีกแล้ว
ว้าวไข่เจียวอีก
ไข่แล้ว
หอมเชียว
แล้วไปกินกับผัดกะเพรา
จะได้บรรยากาศบ้านๆ
น้ำพริกต่อนะอร่อยกว่าพริก ถ้าเฉพาะเนื้ออย่างเดียวไม่อร่อย
มีแกงฮังเลน้ำพี่อ้อย present หน่อยสิแกงอะไรมา
แกงฮังเลนะคะ แกง
บอล
บอนไต่หนาม
สร้างมะเขือ
ซ่ามะเขือ
ต้มยำปากคา
ไหนไหนซ่ามะเขืออยู่ไหน
นอนนะ
ซ่ามะเขืออร่อยมาก
ต้มยำปลาคัง
ต้มยำปลาคาง
น้ำพริกที่กุ้ง
อ่ะ
น้ำพริกต่อ
อันนี้อะไรนะ
หอยแอบ
อันนี้อะไรน้ำพริกหอม
หอยแอบปลาดุก นี่พริกต่อ
อันนี้ก็อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
แต่อันเนี้ยพระเอก
<laughs> มันหน่อยอะ
มันหน่อยน้อย
ไม่รู้ว่าทางภาคกลางเขาเรียกว่าอะไรบ้านจีของห้องมันน้อยมันน้อยต๊อบไอ้นอลุงเนาะ
ไม่มีอ่ะบ้านเราไม่เคยเห็น
มันน้อยข้อง
มันน้อย
มันน้อยมันน้อยข้อง
มันน้อยข้อมันจะยาว
อ๋อ
นายช่องคือโยกปะ
คล้ายๆบวบ อืม ไปที่
เราทำไม่เป็นนะเนาะ
อะไร
ใครเอาไปให้ไม่รู้เป็นกระปุกอยู่ที่บ้านอ่ะไอ้น้ำเนี่ยดำๆ
น้ำปูเนี่ยเหรอ
อืมพี่ไม่รู้จะไปทำอะไรกิน
วันนี้มีกับข้าวอะไรบ้างคะมียำไก่ยำหน่อน้ำปูหน่อไม้ส้ม อร่อยไหมคะคุณพี่
อร่อยค่ะ ทานไหมคะ เดี๋ยวก่อนนะ
ทานค่ะ อะไรแซ่บอะไรอร่อย
อันนี้
น้ำปูน้ำพริกน้ำปู
อันนี้
ยำหน่อ
ใช่แล้ว อันนี้คืออะไรยังไม่ได้ชิม
อันนี้ยำไก่เจ้า
ชิมก่อนนะ
ลาบปลา เจ๊อ้อยทำอะไรเอ่ย
คั่วดักแด้ค่ะ
ดักแด้
แด้คืออะไร
ดักแด้ ไหม
ตัวใหม่กันเนาะ
ใช่
ทุกคนไปเที่ยวกลับมาแล้ว นุ่ม
แล้วไม่ต้องใส่แม็กกี้เหรอ
ๆเฮ้ย
ใส่แล้วมันจะเค็มไหมล่ะคะมันเค็มแล้วมันจืดนะ
ไม่ไม่มันจืดนะ
จืดเหรอแต่ว่ามันมี
จืดนะนี่
เดี๋ยวเราแยกแล้วกัน มันมีนัวๆเกลือมันเค็มๆอยู่เหมือนกันแต่มันไม่หอม เราแยกแบบใส่แม็กกี้กับไม่ใส่แล้วกัน
ไม่ชื่นใจ
ยำชื่อยำขออีกจาน
เนื้อมันใหญ่มากเนื้อมันน้อย มันหนักเลย นี่แล้วมันก็ต้องมีพริกเนาะ
มีนะซื้อมาแล้ว
นี่ไงพริกนี่ไง มันหอมต้นหอม
เนี่ยอะโวคาโด
เราไม่มีต้นหอมเลย แต่หนูเห็นเขามีอะไรไม่รู้ถุงๆมาเหมือนเราไปพี่อ้อยเราคั่วพริกหน่อยนะจะได้มันหอม ไม่มีพริกแห้งใช่ไหมไม่มีอะค่ะ
นี่เมนู
เราคั่วพริกเอาดีกว่านะ แล้วแต่
เมนู
แล้วเราก็จะตัก เดี๋ยว
เออใช่
จะตำน้ำย้อยใส่ลงไป แต่ตำน้ำย้อยด้วยเหรอ ไม่เอาทำเป็นเครื่องแกง
เมนูอะไรนะแกงเห็ด
แกงเห็ดเท่าที่เครื่องมี
เออ <laughs> แกงตามมีตามเกิดเนาะ
แต่เดี๋ยวมันก็อร่อยไม่เชื่อเหรอ
ใช่จิตก็ว่างั้นแหละ
มันจะอร่อยขึ้นมาเอง
เออ อาจจะได้
ไม่ช้อยออกมาลำเลยเนี่ย
อาจจะได้สูตรใหม่ที่น่านก็ได้จิตว่าเนี่ย อร่อยจากรุ่นสู่รุ่น แกงเห็ดสูตรไหนกับมู่เนี่ย
โอ้ยแสบนิ้ว นิดเล็บชี
สามแม่ครัว <laughs> วันนี้
จริงๆ
ยกสามแม่ครัวมา แซ่บก่อนลำ
มาแล้วกะปิมาแล้ว
กะปิมาละรุ่นสู่รุ่นน้ำล้างครก เคล็ดลับของความอร่อย
อันนี้คืออะไร ไม่ใช่
อันนี้พี่อ้อยยำอะไรคะเนี่ย
ยำแซงว่าไข่แมงดาค่ะ ไข่แมงดาเรา import มาจาก
บ่อเกลือ
ฮ่องมาจากญี่ปุ่นค่ะอันเนี้ย
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ไม่ใช่เต้ายาโกะนะญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
พี่อ่ะก็รู้ว่า อะไรนะ เคล็ดลับความอร่อยคือน้ำล้างครกใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนที่พี่เคยทำกับข้าวกับแม่ก็คือรู้จากแม่นี่แหละ แล้วเขาก็เอาน้ำใส่ในครกแล้วก็ลงไปใช่ไหมแต่ความที่เราเป็นเด็กไงทีนี้ตอนที่เราตำน้ำพริกอ่ะก็ต้องใช้สากตำใช่ไหม
อืม ค่ะ
พอเอาน้ำล้างครกเสร็จพี่ก็เอาสากลงไปในหม้อ
<laughs> คนในหม้อเลย
แม่บอกไม่ได้ไม่ได้เขาห้ามเอาลง
เอาเหรอ
แต่ก็ไม่รู้หรอกก็เด็กก็ไม่รู้จนป่านนี้ยังไม่รู้ว่าแล้วทำไมห้ามไม่เอาลง
เออ เพราะกลัวสากหลุดใส่หม้อหรือเปล่าคะมันหนักหรือเปล่า
ในเมื่อครกก็ยังเอาน้ำล้างลงไปเลย
ทั้งได้ใช่ไหม
แล้วพริกมันก็ติดกับสากใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้คือน้ำยำ
ใช่ค่ะ
คนละยำกัน
น่ารักสุด คนละยำสองย
คนละยำสองยำ <laughs> คนละยำสองยำอร่อยมาก ยำอะไรนะคะพี่อ้อย
ยำแซงว่าแมงดาทะเลแซงว่าไข่แมงดาทะเล
อ่าแซง ส่วนผสมคืออะไรกินบอกดิ
มาจากอ่าวไทยเลยนะเนี่ย
อีกาหม้อขนาด <laughs> มาพักผ่อนต้องมาล้างถ้วย
ในซอย
<laughs> น่าสงสาร
กินด้วยกัน
กินด้วยกันก็ต้องช่วยกันล้าง
นี่ค่ะ
จะได้เสร็จเร็วๆจะไปกิน
เดี๋ยว
ไม่งั้นจะทิ้งภาระไว้ให้เจ้าของบ้าน ไป
<laughs> กลับแล้ว
มาเที่ยวใหม่นะ
<laughs> ค่ะ